ชื่อของผมคือซงจินวู ฮันเตอร์ rank E ในกิลด์ฮันเตอร์ ผมคือคนที่ rank ต่ำสุดและอ่อนแอที่สุด ผมไม่เคยคาดคิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับผม ไม่เคยเลย แม่งเอ้ย ตอนที่ 1 กรุงโซลเกาหลีใต้ E ซงจินวู ถ้าคุณมองข้ามเรื่องความแข็งแกร่งและการฟื้นฟูทางร่างกายที่มากกว่าคนทั่วไปนิดหน่อยแล้วก็ ผมโคตรกระดากปากเลยที่จะเรียกตัวเองว่าฮันเตอร์ แน่นอนก็เพราะว่าผมมักจะเจ็บตัวอยู่เสมอ และบางครั้งถึงขั้นเฉียดตายเลยด้วยซ้ำ ฮันเตอร์คืองานที่แขวนชีวิตตัวเองไว้บนเส้นด้าย ผมไม่ได้ทำมันเพราะชอบมันหรอกนะ ไซต์งานก่อสร้างในกรุงโซล เงินที่ผมทำได้จากกิลด์ฮันเตอร์มันแทบไม่พอที่จะจ่ายค่ารักษาของแม่ สำหรับคนธรรมดาไร้ซึ่งพรสวรรค์แบบผม จึงต้องเป็นฮันเตอร์อย่างไม่มีทางเลือก นี่ครับเฮีย ขอให้โชคดีในการลง raid วันนี้นะครับ ขอบใจนายน้อง เฮ้ยคิม ไม่เจอกันนานนะ อ้าวแบ็ค นายมาทำอะไรที่นี่ ไหนบอกว่าจะเลิกไปเพราะไม่อยากเป็นฮันเตอร์ไม่ใช่เหรอ อ๋อ เมียฉันตั้งท้องลูกชายคนที่สองน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ก็นะ ไม่มีอะไรหาเงินได้เร็วเท่าลง raid แล้วล่ะนะ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ ฉันเสียวๆอยู่เนี่ย ตั้งแต่ร่วงไปครั้งก่อน มันผ่านมานานพอดูเลย skill ฉันที่แย่อยู่แล้ว ยิ่งแย่เข้าไปอีก ตั้งแต่หยุดพักไป โย่ซง มาแล้วเหรอ ขอบใจนะที่มาซง อากาศข้างนอกหนาวขนาดนี้ นายก็ยังมาได้นะ เยี่ยมมากพวก สบายมากครับ วันนี้รบกวนด้วยนะครับ โย่ซง กินอะไรมาหรือยัง เรียบร้อยแล้วครับ คุณคิมซังชิก ขอบคุณที่เป็นห่วง ไอ้หนุ่มนั่นเป็นฮันเตอร์ที่เก่งใช่ไหม ทุกคนดูดีใจกันนะที่ได้เจอเขา ฮิฮิฮิ นายไม่รู้จักก็ไม่แปลก เขาเข้ามาตอนที่นายเลิกพอดี ฉายาของเขาคือ อ่อนแอที่สุดในโลก อ่อนแอไม่ใช่แข็งแกร่งที่สุดเหรอ เฮ้ย นั่นเขาไว้เรียกพวก rank S เว้ย ทรงหน้ากากของจริงเลย หมายถึงขนาดใน dungeon rank E หมอนั่นยังน่วมเลย แล้วเขากากสุดเลยจริงดิ เออ ที่แน่ๆ กากสุดในหมู่พวกเรา แล้วทำไมทุกคนถึงดีใจล่ะวะ นั่นหมายความว่า dungeon ที่พวกเรากำลังลุย วันนี้มันจะอ่อนแอลงตามไปด้วยยังไงล่ะ อ๋อ เข้าใจละ เฮ้ คุยกันแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะได้ยินเอา ได้ยินหมดแล้วล่ะครับ เฮ้อ หวัดดี ผมขอกาแฟแก้วนึงได้ไหมครับ ฮะ ฮันเตอร์ซงจินวู ขอโทษด้วยครับ กาแฟของเราเพิ่งหมดพอดี อดแดกกาแฟอีกแล้วกรรมของตู ขอโทษจริงๆนะครับ ฮันเตอร์ซงจินวู ไม่เป็นไรครับผมโอเค ฮ่า ซงจินวู นายไปบาดเจ็บมาอีกแล้วเหรอ โอ้หวัดดีครับ คุณจูฮี มาเข้าร่วม raid นี้ด้วยเหรอ แน่นอน แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา หน้านายไปโดน ไม่รู้เหมือนกัน มันคงไปโดนอะไรสักอย่างตอนที่ผมออกล่าละมั้งครับ ฮ่าฮ่า จริงเหรอ เรื่องมันเป็นยังไง นายไปโรงพยาบาลมาแล้วหรือยัง ไปแล้วครับ พวกเราเข้าไปใน dungeon rank E และผมเป็นคนเดียวที่ได้รับบาดเจ็บ ฮะ ทำไมเป็นงั้นล่ะ คนอื่นๆเป็นพวก rank สูงๆกันทั้งนั้น นะครับ พวกเขามันงี่เง่าและประมาทน่ะสิ ถึงไม่ยอมพา healer ไปด้วย ช่างมันเถอะครับ มันเกิดขึ้นเพราะผมอ่อนแอเองแหละ ผมชินกับเรื่องแบบนี้ แล้วล่ะครับ คุณจีฮูก็รู้นี่นาใช่ไหม ดูเหมือนพวกเขาเตรียมตัวจะเข้า gate กันแล้ว พวกเราก็ไปเถอะโอเคทุกคน พวกเรากำลังจะไปสนุกกับการออกล่า ดังนั้นฉันเลยไม่อยากขัดอะไรมาก แต่ว่าฉันอยากเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ของ raid นี้ ทุกคนจะโอเคกันหรือเปล่า แฮม คุณซองคน rank สูงสุดในหมู่พวกเราผมไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ ถ้าเป็นคุณซองผมก็ไว้วางใจได้นานแล้วนะครับที่ไม่ได้เห็น skill ของคุณ ดูแลพวกเราด้วยนะครับคุณซองชียุน เอาล่ะงั้นไปลุย dungeon กันเลย โอ้ คุณซองอยู่ข้างหลังพวกเราไว้ และพยายามอย่าบาดเจ็บล่ะ โอเค ฮ่าฮ่าโอเคครับ ไปกันจินวู โอเค โอเค วันนี้ต้องทำให้ดีที่สุด